เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาแยกความแตกต่างของ Lab ทั้ง สาม ตัวนะครับ ทั้งที่เป็นรุ่นใหม่ด้วยกันมา เราเอามารุ่นแรกเลย Lab OZ ครับ Oz หนึ่งตัวนี้ครับ เป็นหน้าธรรมดานะครับ ยังไม่มี insert นะครับ ตัวนี้หน้ายังไม่มี insert แล้วเป็นก้านตรงนะครับ หน้าธรรมดายังไม่มี insert นะครับ ยังไม่มี insert stainless ตัวนี้ให้ความรู้สึกนุ่มนะครับ ต่อไป Oz หนึ่ง insert ตัวนี้นะครับ ก็เริ่มแล้วมี insert ตรงหน้า putter นะครับทำให้พัตได้ไกลขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก putter ตัวเดิมนะครับ จากรุ่นเมื่อกี้นะครับ ที่ไม่ได้ insert ตัวนี้ก็ยังเป็นก้านตรงเหมือนเดิม แต่คราวนี้เรามาพบกับรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าประเทศไทยมาสดๆร้อนๆ และเราก็กำลังถืออยู่ในมือ แล้วเป็นกลุ่มแรกๆในประเทศไทยที่มีนะครับ ร้านเราสุดๆ
Wow.
Oz วัน ไอ HS นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ต่างกับเพื่อนยังไง ตัวนี้กลบข้อด้อยยังไง ดียังไง มาพาไปชมครับ อันดับแรกหน้าเป็น insert ครับ หน้าเป็น insert ของ stainless steel นะครับทำให้พัตได้ดีกว่ารุ่น Oz วันธรรมดาถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันดับต่อไปกลบข้อด้อยยังไง ปัญหาคือเราจะบางคนนะครับ จะไม่ค่อยชอบพัต center shaft ก็เลยจะชอบแบบนี้มากกว่าที่งอเข้ามาที่คอนะครับพองอเข้ามาที่คอเนี่ยก็จะทำให้ยังไงรู้สึกจดแล้วเป็นมิตรกับเรามากขึ้นนะครับ ไม่ได้เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เหมือนตอนแรก คราวนี้อันดับต่อไปนะครับ ที่ยังต้องมีอยู่คือความรู้สึกเวลาจดนะครับ คราวนี้เราจะรู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว ก้านตัวนี้นะครับจะไม่นำมาเยอะเหมือนเดิม เราไม่ต้องรู้สึก lean forward มาเยอะแบบเดิมนะครับ เพื่อที่จะจดของ putter Lab ในทุกๆชิ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับค่อนข้างตอบโจทย์สุดๆสำหรับนักกอล์ฟเมืองไทยที่ต้องการใช้ putter คุณภาพดี Zero Torque และมีนวัตกรรมเด็ดๆ ที่ออกมาทำให้คุณรู้สึกว่ามันต้องว้าว ชอบแบบไหนลองติดตามนะครับ เรามีทั้ง สาม แบบให้เลือก